สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนกันในเรื่องของการหารที่ไม่ลงตัวค่ะ เด็กๆยังจำการหาผลหารที่ไม่ลงตัวกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ความหมายของการหารไม่ลงตัวนะคะ คือการแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แล้วสิ่งนั้นเหลือเศษ เรียกว่าการหารที่เหลือเศษค่ะ ตัวอย่างเช่น มีดอกไม้ สิบสาม ดอก จัดใส่แจกัน แจกันละ สาม ดอก จะจัดดอกไม้ใส่แจกันได้กี่ใบและเหลือกี่ดอกคะ เด็กๆพอทราบกันหรือไม่คะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมานับดอกไม้ลงแจกันไปพร้อม Teacher เลยค่ะ แจกันแรกนะคะ Teacher ก็ได้จัดดอกไม้ใส่แจกันไปแล้ว สาม ดอก ก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ Teacher เลยเอาแจกันที่สองขึ้นมา แล้วจัดดอกไม้ใส่แจกันลงไปอีก สาม ดอกค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะ Teacher เลยนำแจกันที่สามขึ้นมา แล้วจัดดอกไม้ลงไปในแจกันอีก สาม ดอกค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ Teacher ก็เลยนำแจกันที่สี่ขึ้นมาค่ะ และจัดดอกไม้ใส่ในแจกันไปอีก สาม ดอกค่ะ ยังเหลืออยู่ไหมคะเด็กๆ เหลืออยู่ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้มันเหลืออยู่แค่หนึ่งดอกใช่ไหมคะ แสดงว่าหนึ่งดอกนี้เป็นเศษหรือไม่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีดอกไม้ สิบสาม ดอก จัดใส่แจกัน แจกันละ สาม ดอก จะจัดดอกไม้ใส่แจกันได้กี่ใบ และเหลือดอกไม้กี่ดอก สามารถเขียนในรูปแบบการหารได้ก็คือ สิบสาม หาร สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆ ตอบ Teacher ได้ไหมคะ สิบสาม หาร สาม เนี่ย ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ สิบสาม หาร สาม เท่ากับ สี่ เศษ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูรูปภาพจากคำตอบกันเลยนะคะ ว่าเราได้ทั้งหมด สี่ เศษ หนึ่ง หรือเปล่า เด็กๆเห็นไหมคะ มีแจกันอยู่ทั้งหมดกี่ใบคะ สี่ใบถูกไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยนำดอกไม้ใส่แจกัน แจกันละ สาม ดอกได้ สี่ ใบใช่ไหมคะ และก็ยังเหลือเศษอยู่อีก หนึ่ง ดอกถูกต้องค่ะ สามารถตอบได้ดังนี้ก็คือ จัดดอกไม้ใส่แจกันได้ สี่ ใบ และเหลือดอกไม้อีก หนึ่ง ดอกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยว teacher จะให้เด็กๆหาผลหารของโจทย์ต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบสาม หาร สาม เท่ากับเท่าไหร่คะ เอ๊ะ ในข้อนี้นะคะ เราจะต้องดูที่สูตรคูณแม่อะไรคะเด็กๆ ตอบ teacher ได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราดูสูตรคูณแม่สามใช่ไหมคะ แล้วสามอะไรได้ยี่สิบสามมีไหมคะ สามอะไรได้ยี่สิบสามไม่มี ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องนำตัวที่ใกล้เคียงกับ ยี่สิบสาม มากที่สุด แต่ห้ามเกิน ยี่สิบสาม ก็คือเท่าไหร่คะเด็กๆ ยี่สิบเอ็ด ถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำเลขเจ็ดนะคะ ไปเติมไว้ที่ช่องแรกได้เลย ต่อมานะคะ เดี๋ยว teacher จะให้เด็กๆนำเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปใส่ไว้ที่ใต้ของเลข ยี่สิบสาม เพื่อให้เป็นการไม่หลงเวลาเด็กๆนับเศษนะคะ ทีนี้เด็กๆนำ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นับเพิ่มไปให้ถึง ยี่สิบสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้กี่นิ้วคะเด็กๆ สอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้จึงเป็น เจ็ด เศษ สอง นั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าคำตอบที่เด็กๆส่ง teacher มาถูกหรือผิด ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ วิธีการตรวจคำตอบนะคะ ให้เด็กๆนำคำตอบคูณกับตัวหาร แล้วบวกด้วยตัวเศษค่ะ คำตอบในที่นี้ก็คือ เจ็ด ใช่ไหมคะ คูณกับตัวหาร ตัวหารก็คือ สาม แล้วบวกด้วยเศษ เศษในที่นี้ก็คือ สอง ค่ะ ไหนเด็กๆลองนำ เจ็ดคูณสามสิคะ เจ็ดคูณสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เจ็ดคูณสาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด และทีนี้เรานำ ยี่สิบเอ็ด มาบวก สอง ค่ะ ยี่สิบเอ็ด บวก สอง เท่ากับ ยี่สิบสาม ดังนั้นคำตอบที่เด็กๆตอบ teacher มา จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองนะคะ ยี่สิบสี่ หาร ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ในข้อนี้นะคะ เราต้องดูสูตรคูณแม่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ ต้องดูสูตรคูณแม่ห้าใช่ไหมคะ แล้วห้าอะไรได้ยี่สิบสี่ มีไหมคะ ถูกต้องค่ะ ห้าอะไรได้ยี่สิบสี่ ไม่มี เราจึงต้องนำตัวที่ใกล้เคียงที่สุด แต่ห้ามเกิน ยี่สิบสี่ นั่นก็คือ ห้าคูณสี่ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะนำ สี่ ไปใส่ที่คำตอบเลยค่ะ แต่เราตอบได้เลยหรือไม่คะเด็กๆ เราตอบได้หรือยัง ถูกต้องค่ะ เรายังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่า ยี่สิบ เนี่ย มันยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆนำ ยี่สิบ นะคะ ไปใส่ไว้ที่ข้างใต้ของเลข ยี่สิบสี่ ค่ะ พอใส่แล้วให้เด็กๆนับเพิ่มไปค่ะ จาก ยี่สิบ นะคะ นับเพิ่มไปให้ถึง ยี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ แล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ คำตอบในข้อนี้ ยี่สิบสี่ หาร ห้า เท่ากับ สี่ เศษ สี่ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันเลยนะคะ ว่าคำตอบที่เด็กๆ ตอบ teacher ถูกต้องหรือไม่ วิธีการตรวจคำตอบค่ะ ให้นำคำตอบคูณกับตัวหารแล้วบวกด้วยตัวเศษนะคะ คำตอบก็คือ สี่ คูณกับตัวหารคือ ห้า แล้วบวกกับเศษ เศษในที่นี้ก็คือ สี่ ค่ะ สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ แล้ว ยี่สิบ บวกกับ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่เด็กๆ ช่วย teacher หาในเมื่อสักครู่นี้จึงถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นข้อที่สามค่ะ หกสิบ หาร แปด เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ในข้อนี้ต้องดูสูตรคูณแม่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ ต้องดูสูตรคูณแม่แปดใช่ไหมคะ แล้วแปดอะไรได้หกสิบคะเด็กๆ มีไหมคะ แปดได้หกสิบ ไม่มีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องเอาตัวที่ใกล้เคียง หกสิบ มากที่สุดก็คือ ห้าสิบหก ใช่ไหมคะ เพราะว่า ห้าสิบหก เนี่ยมันยังไม่เกิน หกสิบ ใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นคำตอบที่เราได้อันแรกก็คือ เจ็ด เพราะว่า แปด คูณ เจ็ด เท่ากับ ห้าสิบหก ถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะให้เด็กๆนำ ห้าสิบหก ค่ะ ไปใส่ไว้ที่ข้างล่างของเลข หกสิบ ค่ะ อ่า ทีนี้นะคะให้เด็กๆนับเพิ่มจาก ห้าสิบหก นับเพิ่มให้ไปถึง หกสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ไหนลองตอบ teacher สิคะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เท่ากับ สี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะคำตอบที่เราหาได้กันก็คือ หกสิบ หาร แปด เท่ากับ เจ็ด เศษ สี่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ว่าคำตอบที่เราได้นั้นถูกต้องหรือไม่ค่ะ การตรวจคำตอบเช่นเคยนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆนำคำตอบมาคูณกับตัวหารแล้วบวกด้วยตัวเศษค่ะ คำตอบในที่นี้ก็คือ เจ็ด คูณกับตัวหารก็เท่ากับ แปด ใช่ไหมคะ แล้วบวกด้วยตัวเศษ เศษในที่นี้ก็คือ สี่ ค่ะ เจ็ด คูณ แปด เท่ากับ ห้าสิบหก ห้าสิบหก บวก สี่ เท่ากับ หกสิบ ดังนั้นคำตอบที่เด็กๆช่วย teacher คิดเมื่อสักครู่นี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทบทวนการแก้โจทย์ปัญหาการหารกันเลยนะคะ ก้อยมีลูกบอล ยี่สิบ ลูก แบ่งเป็นกอง กองละ สี่ ลูก จะได้กี่กองคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าจบจากโจทย์แล้วต้องเขียนอะไร ถูกต้องค่ะ ต้องเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์นะคะ สำหรับประโยชน์สัญลักษณ์ในข้อนี้ เขียนได้ก็คือ ยี่สิบ หาร สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆห้ามลืมเป็นอันขาดเลยนะคะ ต่อมาค่ะจากประโยชน์สัญลักษณ์เราก็จะต้องเขียนคำว่าวิธีทำแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นเช่นเคยนะคะ ต่อมาค่ะให้เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือก้อยมีลูกบอลยี่สิบลูกแบ่งเป็นกองกองละสี่ลูกใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดแต่เครื่องหมายหารเราไม่ต้องใส่ลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนต่อมาเลยค่ะว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือจะได้ยี่สิบหารสี่เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆยี่สิบหารสี่ไหนลองตอบ teacher สิคะ ถูกต้องค่ะยี่สิบหารสี่เท่ากับห้านั่นเองค่ะดังนั้นนะคะ คำตอบที่เราได้ก็คือจะได้ทั้งหมดห้ากองและอย่าลืมเขียนเป็นเลขไทยตรงคำว่าตอบอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยนะคะเด็กๆสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะมีทั้งหมดห้าข้อค่ะให้เด็กทำใส่สมุดหรือใส่กระดาษที่นักเรียนมีก็ได้นะคะเป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันนี้ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ